สวัสดีครับ หมอดูจิตอาสานะครับ พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับ วันนี้มาเข้าคลิป การพยากรณ์ ประจำเดือนพฤษภาคมนะครับ ผมว่ามีเกณฑ์อะไรยังไงกันบ้างนะครับ ผมเดี๋ยวก่อนจะไปติดตามครับฝาก
游客朋友们，现在环形天桥区域人流趋于饱和，
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับ ให้เป็นกำลังใจแก่ผมและทีมงานทุกๆท่านด้วยครับ
为确保大家的安全。
ครับสำหรับดาวที่วางกันอยู่ในเดือนพฤษภาคมกันนะครับผมภาพรวมๆเลยนะครับ ดาวเสาร์ดาวเกตอยู่ในราศีกุมกันนะครับผม ส่วนต่อมา ดาวอังคารกับดาวราหูนะครับคู่ธาตุลมก็อยู่ในราศีมีนนะครับผมในช่วงกลางเดือนนั้นดาวพุธก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในราศีเมษไปประกบกับคู่ธาตุ น้ำกันอยู่นะครับผมส่วนตั้งแต่ต้นเดือนมาอีกต่างหาก คู่สมพลนะครับผม หนึ่งหกกันอยู่ช่วงนั้นตามที่เราเคยทายกันไปแล้ว ต่อมานำหน้าที่สุดเลยก็คือคู่มิตรนะครับผมซึ่งดาวพฤหัสเราได้มีการย้ายเข้าไปใน ตำแหน่งของ ราศีพฤษภแล้ว สรุปแล้วเราก็จะมีคู่มิตรอันหนึ่งอยู่นำหน้าลัคนาทั้งหมดนะครับผมการร่วมมือกันการจับมือกันนะครับผมทำบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะครับผมมีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำอะไรลักษณะนี้นะครับผมส่วนแต่ละราศีนั้น จะมีเกณฑ์อะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเรื่องดีๆมีเกิดขึ้นแน่นอนครับผม ในช่วงท้ายเดือนมาอีกนะครับผมคราวนี้ หลักสำคัญเลยครับ สี่ห้าหกมากันแล้วนะครับผมพุธพฤหัสศุกร์นะครับผมไม่มีเสาร์อาทิตย์นะครับพุธพฤหัสศุกร์อย่างเดียวมาละ หลักสำคัญสำคัญ การเงินที่ดีการลงมือการสร้างสรรค์บางอย่างกำลังมาแล้วนะครับผมแต่ราศีไหนที่จะได้รับไอ้ส่วนนี้เต็มๆกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผมเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากสำหรับเดือนนี้ ครับมาพบกับการพยากรณ์กันนะครับผมชาวราศีพิจิกประจำเดือนพฤษภาคมนะครับมีเกณฑ์อะไรยังไงกันบ้างนะครับผม สำหรับชาวราศีพิจิกเดือนนี้นะครับผมดาวก็เกาะกลุ่มกันเต็มไปหมดเลยนะครับผม อันดับแรกโผล่ขึ้นมาให้เห็นเลยนะครับผมในภพพันธุนะครับผมมีดาวเกตเข้ามา เข้ามาอยู่ในตำแหน่งพันธุกันตรงนี้นะครับผมมาประกบกับดาวเสาร์นะครับผมอ่ะไม่พ้นเรื่องของการจัดบ้านจัดช่อง ปรับปรุง ต่างๆนานาจะเกิดไอเดียอะไรแบบนี้ขึ้นมานะครับผมก็ มีส่องอะไรแบบนี้ ปรับพันธุก็หมายถึงหลายอย่างนะครับผมเข้าไปจัดแจงเกี่ยวกับเรื่องของอะไรความครอบครัว ความสุขภายในบ้านนะลักษณะแบบนี้มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับผม ลักษณะต่อมานะครับผม ต่อมามีเกณฑ์อะไรโผล่ขึ้นมาอีกนะครับผมในเรื่องของ ภพปุตตะนะครับผมมีดาวค้างอยู่ก็คือ ดาวอังคารกับดาวราหูของเราในตำแหน่งนี้นะครับผมดาวอังคารกับดาวราหูของเรา จะเป็นเรื่องของอะไรเรื่องของความอึดอัดใจนะครับผมกับบุตรหลานกับบริวารมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับผม เนื่องจากจะเอายังไงดีเนาะเพราะว่ามันเป็นธาตุลม มันอยู่ในธาตุน้ำนะครับผมความอึดอัดใจ จะซ้ายก็ไม่ได้จะขวาก็ไม่ได้คือต้องอดทนไปอ่ะอันนี้มีเกณฑ์ต่อมานะครับผม เกณฑ์ต่อมาก็เรื่องของการ สูญเสียเงินนะครับผม ออกมาเพราะว่ามีช่วงกลางเดือนมีดาวคู่ธาตุน้ำของเราไปอยู่ในตำแหน่งไฟของเราเกิดขึ้นนะครับผม มีเกณฑ์จะต้องเสียเงินเสียทอง เกิดขึ้นบ้างนะครับผมเงินทองที่ต้องบอกว่าสืบเนื่องมาจากตั้งแต่ เดือนที่ผ่านมามีการใช้เงินมันไป เยอะเป็นจำนวนมากเต็มไปหมดเลยก็มีเกณฑ์ที่จะจะต้องเสียสูญเสียกันต่อแต่ทุกอย่างจะดีขึ้นภายใน ปลายเดือนนะครับผม แต่ข่าวดีสำหรับชาวราศีพิจิกหนึ่งอันเลยนะครับผม ในภพของลูกค้านะครับผมภพปัตตนินั่นเอง จะได้รับอานิสงส์เต็มๆสำหรับดาวอาทิตย์พุธพฤหัสศุกร์นะครับผมได้ในตำแหน่งนี้นะครับผมจะได้ลูกค้าเพิ่มขึ้น จากเรื่องของอะไรเรื่องของการติดต่อสื่อสารนี่เองนะครับผมเราในภพมาในภพสหัชชะเน้นเลยนะครับชาวราศีพิจิกไปตรงนี้เลยไปที่เรื่องของการติดต่อสื่อสารกับเพื่อนฝูง ออนไลน์ต่างๆนานาทำให้คุณมีเกณฑ์มีเงินมีทองโชคลาภเข้ามาได้อย่างมากเพราะตอนนี้ลูกค้าของ ของภพปัตตนินั้นดีมากเลยครับ ฉะนั้นทำไปจากที่บอกนะครับผมให้ระวังหนึ่งเรื่องเพราะว่าในภพอริที่จะเตือนกันก็คือเรื่องของการ พูดโดยไม่คิดเกิดขึ้น จะเกิดศัตรูขึ้นมาได้เกิดคนไม่พอใจหมั่นไส้เกิดขึ้นได้นะครับผมอันนี้ก็คือสิ่งที่จะเตือนกันเอาไว้ โอเคสำหรับภาพดีๆของชาวราศีพิจิกนั้นถือว่าโอเคจนไปจนถึงสิ้นเดือนเลยการเงินที่จะ เสียสูญเสียบ้างมีบ้างแต่ ปลายเดือนเรื่องราวข่าวดีๆให้ไปทำนะครับออนไลน์พบสหัชชะการติดต่อสื่อสาร มาและเงินทองลูกค้าที่ดีเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับผมอันนี้ก็คือชาวราศีพิจิกครับผมเตือนไว้อีกทีนะครับพูดแล้วคิดก่อนเพราะว่า การพูดเดี๋ยวไม่คิดเดี๋ยวจะเกิดศัตรูเกิดปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับผมโอเคครับอันนี้ก็คือ คร่าวๆนะครับผมกับการพยากรณ์ไปเที่ยวไป คร่าวๆเป็นขอให้โชคดีครับทุกๆท่านครับชาวราศีพิจิกครับ โอเคภาพรวมๆเลยก็คือให้ระวังเลยครับผมเกี่ยวกับเรื่องของการขับรถขับรา การเดินทางอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างนะครับผม มีสติไม่ใช้อารมณ์นะครับผมเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับผมแล้วก็ เล่นโทรส่งโทรศัพท์ก็อย่าไปเล่นมันระหว่างขับรถนะครับผมเดี๋ยวไปไม่ใช่เดือดร้อนเราคนเดียวก็จะไปเดือดร้อนคนอื่นด้วยนะครับผม ส่วน การย้ายของดาวพฤหัสนั้นก็จะส่งผลให้เกิด ภพกระดุมพระการ การรายรับของเมืองนะครับผม ภพกรรมะแล้วก็ภพอรินะครับผมมีเกณฑ์ที่จะ สร้างกลุ่มก้อนใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับผม ในการทำงานมีสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นการรูปแบบของการทำงานเปลี่ยนไป มีลักษณะอะไรแบบนี้ก็อย่าไปทะเลาะกับคนอื่นกันนะครับผมอันนี้ก็ให้ระวัง ส่วน โอกาสในการหาเงินไปชำระหนี้สินต่างๆก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นครับผม โอเคครับผม ดีใจด้วยครับสำหรับภาพรวมทั้งหลายของการรวมกลุ่มรวมก้อน Create สร้างสรรค์อะไรใหม่ๆครับผมมีโอกาสอาชีพดีๆใหม่ๆเกิดขึ้นกันครับผมโชคดีทุกๆท่านครับ
ครับจบกันไปเลยนะครับผมสำหรับแต่ละราศีนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมเดี๋ยวเดือนต่อไปทำต่อไปนะครับผมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม